พี่น้อง ชาวพรรคก้าวไกลทุกท่าน วันนี้เป็นครั้งแรกที่พวกเราจากทั่วทั้งประเทศได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง นับตั้งแต่ที่พวกเขา ผู้มีอำนาจ ได้ยุบพรรคอนาคตใหม่ พวกเขายุบพรรคอนาคตใหม่ เพราะต้องการที่จะหยุดยั้ง ความเปลี่ยนแปลง พวกเขา คิด ตื้นเขินว่า เมื่อ เอาธนาธร ออกจากสภาได้ เมื่อเอาอาจารย์ปิยบุตรออกจากสภาได้ การเดินทางของอนาคตใหม่ จะ พังทลายลง แต่พวกเขาคิดผิดครับ คิดผิดใช่ไม่ใช่ พวกเขาคิดผิดใช่ไม่ใช่ พวกเขาคิดผิด เพราะพวกเราผู้สานต่ออุดมการณ์อนาคตใหม่ในวันนี้ ได้ฟื้นกลับมาอย่างแข็งแกร่งกว่าเดิม ที่สำคัญ กลับมา อย่างแหลมคมยิ่งกว่าเดิม เราฟื้นกลับมาอีกครั้ง ในนามพรรคก้าวไกล ภายใต้การนำของพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกรัฐมนตรีแห่งการเปลี่ยนแปลงคนต่อไป พี่น้องครับ วันนี้ เรามาประชุมใหญ่ กันที่ภาคอีสาน ทราบไหมครับ ทำไม เรากลับมาที่นี่อีกครั้ง เพราะเมล็ดพันธุ์แห่งอนาคตใหม่ เมล็ดแรก บ่มเพาะ ขึ้นที่นี่ บ่มเพาะขึ้นบนผืนดินที่ราบสูง แห่งนี้ ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ความคิดความฝัน ที่จะมีพรรคการเมืองใหม่ พรรคการเมืองใหม่ ของประชาชน ได้ก่อตัว ขึ้นที่นี่ขึ้นที่มหาสารคามไม่ไกลจากที่นี่ตักศิลาแห่งภาคอีสาน ในวันนั้น เราสรุปบทเรียนตรงกันว่า ถ้ายังจะคิดเหมือนเดิม ทำแบบเดิม สู้แบบเดิม มันก็จะจบเหมือนเดิม มันก็จะเวียนอยู่ในวงจร แบบเดิมๆ การต่อสู้ครั้งใหม่ จึงจำเป็นต้องมียุทธศาสตร์ แบบใหม่ ถ้าอยากจะได้ประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ต้องกล้ายืนตัวตรงต่อระบอบเผด็จการอำนาจนิยมของพวกขุนศึกศักดินา ทำให้สภาผู้แทนราษฎรเป็นสภาผู้แทนราษฎรจริงๆ กล้ายืนหยัดในผลประโยชน์และอำนาจของราษฎร ถ้าต้องการความกินดีอยู่ดี ต้องยุติ ระบบ ราชการรวมศูนย์ เราต้องเปลี่ยนรัฐโบราณ ที่มองพวกเราคนส่วนใหญ่ เป็นเหมือนคนในปกครอง ต้องเปลี่ยนรัฐโบราณให้เป็นรัฐ ที่อำนาจในการกำหนดอนาคตตนเองเป็นของประชาชน พวกเราต้องมีอำนาจในการเก็บภาษี อำนาจในการเก็บภาษีการใช้งบประมาณการจัดการศึกษาการพัฒนาเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิต ต้องเป็นของประชาชนในแต่ละพื้นที่อย่างแท้จริง ถ้าเราอยากจะมีเศรษฐกิจ ที่ก้าวหน้า ก้าวไกล ต้องทลายทุนผูกขาด ต้องทลายระบบเสือนอนกิน ที่หากินกันอยู่ระหว่างเจ้าสัวนายทุนขุนศึกนักการเมืองที่พร้อมจะผสมพันธุ์ กันไปมา ทุนใหญ่ ต้องออกไปแข่งขัน ในเวทีโลก และปล่อยให้ธุรกิจ รายเล็ก รายน้อยได้เติบโต มีโอกาสที่จะแข่งขัน มีโอกาส ที่จะสร้างนวัตกรรม พร้อมกันนั้น ต้องมีระบบสวัสดิการทั่วหน้า เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจแบบใหม่ๆ มีสวัสดิการเพื่อให้คนทั้งประเทศมีความมั่นคงในชีวิต กล้าที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว หมดเวลาแล้วพอกันที กับระบบ ที่บีบ ให้พวกเราจน บีบให้จน แล้วขนมาแจก เพื่อหวังว่าพวกเราจะสำนึก ในบุญคุณ ของพวกเขา ถ้าอยากจะมีประเทศไทยแบบใหม่ ต้องไม่คิดแค่จะรวบรวมนักการเมืองให้ได้มากที่สุดเพื่อไปต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรี หรือไปขอแบ่ง งบประมาณของชาติ แต่เราต้องเปลี่ยนนักการเมืองให้เป็นผู้แทนของราษฎรอย่างแท้จริงให้ได้ แล้วใช้เวทีรัฐสภา ปักธงทางความคิด ในสังคม เราต้องเอาชนะทางความคิด ให้ได้ ไม่ใช่คิดแต่จะชนะคะแนนเสียงจากการเลือกตั้ง แน่นอนครับ เราทำงานการเมือง เราเป็นพรรคการเมืองคะแนนเสียงจากการเลือกตั้งสำคัญ แต่ถ้าคิดแต่เรื่องคะแนนเสียง ไม่ทำงานทางความคิดไม่เอาชนะความทางความคิดในสังคม ให้ได้ จะได้สส กี่ร้อยคนก็ตามสุดท้ายพวกชนชั้นนำจารีตก็จะหวนกลับมาทำลายการต่อสู้ของพี่น้องประชาชนอีกครั้งเหมือนเดิม ผมเชื่อนะครับวันนี้ ผมเชื่อว่าพี่น้องชาวอีสาน เช่นเดียวกับพี่น้องในภูมิภาคอื่นๆว่า พี่น้อง พร้อมแล้วที่จะการพร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ พร้อมแล้วที่จะจับมือพรรคก้าวไกลไปด้วยกัน พี่น้องครับ เวลาพรรคก้าวไกล พูดถึงเรื่องความเปลี่ยนแปลง เราอยากชวนพวกเราเปลี่ยนแปลงไปสู่อนาคต เปลี่ยนแปลงไปสู่อนาคตไม่ใช่เปลี่ยนแปลงเพื่อหวนกลับไปสู่อดีต เปลี่ยนไปสู่อนาคตไม่ใช่กลับไปสู่อดีต ไม่มีอดีต ให้เราเดินถอยหลังอีกแล้ว เพราะ สังคมไทย และสังคมโลกไม่เหมือนเดิมอีกแล้วครับ ถ้าเราจะพาชาติที่เรารัก เดินไปข้างหน้า เราต้องการฐานคิดแบบใหม่ ประสบการณ์แบบใหม่ การบริหารแบบใหม่ ทักษะมุมมองแบบใหม่ และ ต้องการความกล้าหาญทางการเมืองแบบใหม่อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน อย่าเปลี่ยนแปลงไปสู่อดีตเราไม่มีทางถอยอีกแล้ว มีแต่เปลี่ยนแปลงเพื่อไปสู่อนาคตใหม่ ก้าวหน้าก้าวไกล พี่น้องครับ มีหลายคนบอกผมว่า ภาคอีสานมีเจ้าของแล้ว คนอีสาน มีเจ้าของแล้ว เราไม่มีทางที่จะเปลี่ยนแปลงอีสานได้อีก เชื่อไม่เชื่อ เชื่อไม่เชื่อ ผมไม่เคยเชื่อ ว่าประชาชนมีเจ้าของ ไม่ว่าจะเป็นคนอีสานคนเหนือคนใต้คนภาคกลางคนภาคตะวันออก ล้วนไม่มีเจ้าของ มีแต่ ประชาชนคือเจ้าของมีแต่ต้องต่อสู้เพื่อให้ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดของประเทศนี้ให้ได้ เพราะพวกเราทุกคนเป็นเจ้าของผืนแผ่นดินนี้ เสมอหน้าเท่าเทียมกัน ใครก็ตามที่มองเห็นประชาชนเป็นเจ้าของ จะกระทำย่ำยีจิตใจพี่น้องประชาชนยังไงก็ได้ จะฉกฉวยผลประโยชน์จากการต่อสู้ของพี่น้องประชาชนยังไงก็ได้ ประชาชนมองเห็นครับ ประชาชนจำได้ ผมคนหนึ่ง จำได้ไม่ลืม จำได้เราถึงต้องมีพรรคการเมืองที่ชื่ออนาคตใหม่ซึ่งเป็นพรรคก้าวไกลในวันนี้ พี่น้องครับ พวกเราพรรคก้าวไกล ได้พิสูจน์ ให้ประชาชนได้เห็นเด่นชัด อย่างถึงที่สุดว่าพวกเราซื่อสัตย์ ต่อประชาชน ว่าพวกเราเป็นตัวแทนของการเปลี่ยนแปลงแห่งยุคสมัย หมดเวลา หมดเวลาของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาแล้ว หมดเวลาของรัฐธรรมนูญจากการรัฐประหารแล้ว ประชาชนต้องมีอำนาจ ในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ทั้งฉบับ ไม่ต้องมาห้ามแก้หมวดนั้นหมวดนี้ใช่ไม่ใช่ หมดเวลาของการเมือง ที่เอาแต่เกี้ยเสียแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กันอยู่หลังฉาก หมดเวลา ที่จะคุกคามจับกุมคุมขังคนหนุ่มสาว และประชาชนที่ต้องการความเปลี่ยนแปลง หมดเวลา ที่จะใช้ คุกศาล ทหารกฎหมายต่างๆปิดปากประชาชน กฎหมายที่ปิดปากประชาชนอย่างมาตราหนึ่งร้อยสิบสองต้องถูกแก้ไข ถ้าพวกเขาไม่ยอมให้แก้ไขสักวันหนึ่งประชาชนจะลุกขึ้นมายกเลิก ใช่ไม่ใช่ คดีความทางการเมืองคดีการเมืองต่างๆต้องถูกยุติและทบทวน เราต้องเปิด พื้นที่ปลอดภัยทางการเมือง ให้พูดคุยกันอย่างมีวุฒิภาวะ ต้องแก้ปัญหาการเมืองด้วยกลไกทางการเมืองไม่ใช่เอาเขาไปจับขังคุก คืนอิสรภาพให้พวกเขา แล้วสร้างเวที ให้พวกเราไม่ว่าจะคิดเห็นในทางการเมืองแบบไหนได้มี ฉันทามติที่พอจะอยู่ร่วมกันได้ในอนาคต พอกันที กับ ระบอบปรสิต ที่คอยกัดกินพวกเรา มาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย พร้อมหรือยังครับก้าวหน้าก้าวไกล ก้าวไปด้วยกัน ก้าวหน้าก้าวไกลก้าวไปด้วยกัน สุดท้ายนะครับวันนี้ เรามีว่าที่ผู้สมัครจากภาคอีสานมาร่วมงานกับเราด้วยขอเชิญว่าที่ผู้สมัครทุกท่าน เดินออกมานะครับเดินออกมาร่วมเวทีกับพวกเราในวันนี้ ปรบมือ ให้ตัวแทนของพวกเราที่จะเข้าไปเป็นผู้แทนราษฎรที่มีกระดูกสันหลัง เป็นผู้แทนราษฎรที่จะทำให้รัฐสภาเป็นเวทีที่สะท้อนอำนาจสูงสุดของพี่น้องประชาชน เชิญหัวหน้าพรรคคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกรัฐมนตรีแห่งการเปลี่ยนแปลงคนต่อไป
คนและการเดินทางก้าวไกล เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง เราคือผู้คนและการเดินทางก้าวไกลให้ไทยก้าวหน้า เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง ยืดอกท้าทายให้ความทุกข์ทน เมื่อความหวังรออยู่ข้างหน้า ไม่คิดถามว่ามันไกลเท่าไร เราไม่เคยหวาดกลัว เดินตบเท้าบนเส้นทางท้าทายเกี่ยวแขนกันถ้าใคร หกล้ม ต่อจากนี้คือนาทีวัดใจ เชิญทุกคนออกมา เราคือผู้คนและการเดินทางก้าวไกลให้ไทยก้าวหน้า เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปล ง เราคือผู้คนและการเดินทางก้าวไกลให้ไทยก้าวหน้า เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง